สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกันกับ EP ที่ 2 ของซีรีส์เรื่อง Love Alarm แอป Love เตือนรักนะคะ ใครที่ยังไม่ดู EP แรกนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันก่อนได้นะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจในเรื่องกันมากขึ้นนะ และก่อนจะไปฟังสปอยกัน ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.
ซุนโฮนะคะ หรือพระเอกกับโจโจนางเอกที่กำลังยืนจูบกันอยู่นะคะ ก็ต้องหยุดก่อนเพราะว่าฝนดันตกลงมาซะก่อนนางเอกก็ได้พาพระเอกมายืนหลบฝนที่ป้ายรถบัสค่ะ และทั้งคู่นะคะก็ได้ยืนสบตายิ้มให้กันค่ะ ก็แหมจูบกันไปแล้วนะ แต่สักพักนะคะ สีหน้าของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไปค่ะ พระเอกที่ยืนอยู่นะคะ ก็รู้สึกผิดต่อไฮเยยง หรือว่าเพื่อนสนิทของเขานะคะ ที่แอบชอบนางเอกอยู่ ทั้งๆที่รู้ก็ยังไปยุ่งกับนางเอก ส่วนนางเอกนะคะ ที่ยืนอยู่ก็ไม่ต่างกันค่ะ รู้สึกผิดต่อคิวซิกแฟนหนุ่มของเธอนะคะ ทั้งๆที่มีแฟนอยู่แล้ว ก็ไปจูบกับพระเอกเฉยเลย นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย จากนั้นนะคะ พระเอกและนางเอกก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ นางเอกที่กลับบ้านมานะคะ ก็ได้บอกขอโทษป้าของเธอไปนะคะ ที่เข้ามาสาย ยังไงเดี๋ยวหนูจะทำงานเพิ่มเสาร์อาทิตย์ให้ค่ะ แต่ป้าที่ฟังอยู่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะบ่นใส่นางเอก นี่ฉันต้องมาทนทุกข์อยู่กับคนที่ไม่ใช่ญาติฉันอีกนานแค่ไหนกันนะ พูดแล้วก็ยื่นสมุดบัญชีให้นางเอกดู นี่ของพ่อแม่นางเอกที่ติดเธออยู่เหลือตั้งครึ่งหนึ่งนะโห คืออยากรู้มากนะคะว่าเยอะขนาดไหน ขนาดนางเอกจ่ายมาตั้ง 11 ปีนะคะ เพิ่งจะครึ่งนึงเองเหรอป้า ทำเสาร์อาทิตย์เพิ่มเหรอ ก็แล้วแต่แกแล้วกันนะ พูดจบก็เดินออกจากร้านไป แล้วก็ตัดมาที่พระเอกที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านเหมือนกันนะคะ เขาก็ได้แวะเข้าไปหาแม่ก่อนเลยที่ห้อง จะขอโทษที่เขาไม่ได้มางานสัมภาษณ์ของแม่ที่นัดไว้นะคะ พระเอกที่ยืนมองแม่หลับอยู่นะคะ เขาก็หันไปเห็นแม่ใส่คอเซ็ตตอนนอนด้วย คอเซ็ตก็คือที่สำหรับผู้หญิงไว้ใช้รัดเอวนะคะ ให้อยู่ทรง คือเห็นแล้วรู้เลยว่าแม่พระเอกเป็นคนรักสวยรักงามมากแค่ไหน พระเอกนะคะ ที่กำลังจะห่มผ้าให้แม่ แม่ที่นอนอยู่นะคะ ก็ปัดออกค่ะ สงสัยแม่ละเมอ พระเอกก็เลยจะห่มผ้าให้อีกรอบค่ะ แต่แม่ก็ปัดออกอีก คือแม่นอนจริงปะเนี่ย งอนพระเอกได้น่ารักมาก จากนั้นนะคะพระเอกก็ได้แวะมาหาเฮยงที่ห้องซักรีดค่ะ คือลืมบอกไปนะคะว่าเฮยงกับพระเอกอาศัยอยู่บ้านเดียวกัน แม่ของเฮยงนะคะ เหมือนจะเป็นประมาณพี่เลี้ยงเด็กให้กับพระเอกตั้งแต่เด็กนะคะ อยู่ดูแลครอบครัวพระเอกจนพระเอกแล้วก็เฮยงโตขึ้นมาด้วยกันนะคะ แล้วก็สนิทกันมาก พระเอกก็ได้ถามเฮยงค่ะเรื่องนางเอกว่าจริง ๆ แล้วเขาชอบนางเอกหรือเปล่า แต่เฮยงก็ตอบแบบเดิมไปค่ะว่า ก็บอกไปแล้วไง ว่าเขาไม่ได้ชอบนางเอก พระเอกก็ยังไม่เชื่อค่ะ ถามกลับอีกรอบ นายไม่ได้ชอบโจโจจริงๆหรอ เฮยงก็ยืนขึ้นเลยค่ะไม่ได้ชอบเว้ย และจากนั้นค่ะพระเอกก็เลยได้เล่าเรื่องที่เขาไปจูบกับนางเอกให้เฮยงฟังนะคะ เฮยงถึงกับมองหน้าเลยค่ะ นี่ขนาดบอกว่าไม่ชอบนะคะ หน้าโคตรออกอาการ ไม่เนียนเลยนะเฮยง แต่เฮยงนะคะก็ไม่ได้ถามอะไรต่อค่ะ พูดเปลี่ยนเรื่องอื่น นายไปเปลี่ยนชุดเถอะ เดี๋ยวก็เป็นหวัด พูดแล้วก็เดินออกจากห้องไป พอตอนเช้าค่ะพระเอกที่นั่งรถขับตามฮยยงออกมานะคะกำลังไปที่โรงเรียนก็ถามอีกค่ะว่าสรุปนายไม่ได้ชอบนางเอกจริงๆใช่ไหมคือเข้าใจแหละว่าพระเอกก็น่าจะรู้แหละว่าพระรองแอบชอบนางเอกอยู่นะคะแต่อยากจะฟังจากปากจริงๆไงแต่รอบนี้ฮยยงก็ไม่ตอบค่ะถามกับพระเอกไปว่าแล้วที่พระเอกจูบนางเอกไปอ่ะนายชอบเธอหรือเปล่าถ้าตอบเขาก็จะตอบคำถามของพระเอกเหมือนกันพระเอกก็นิ่งเงียบไปเลยค่ะไม่ได้ตอบส่วนฮยยงนะคะก็ขี่รถจักรยานขับผ่านออกไปค่ะตัดมาที่นางเอกค่ะที่กำลังนั่งเมาส์คุยอยู่กับเพื่อนสนิทของเธอในห้องเรียนนะคะกิวซิกแฟนหนุ่มสุดหล่อก็เดินเข้ามาที่ห้องค่ะซื้อขนมนมเนยมาง้อนางเอกนะคะน่ารักมากและจากนั้นค่ะก็ได้ยื่นโทรศัพท์หรือก็คือแอป Love Alarm ให้นางเอกดูนะคะพอมีแอปนี้แล้วดีจังเลยนะนางเอกก็งงเลยค่ะเพราะว่าแอปของกิวซิกดังแต่ประเด็นคือนางเอกไม่ได้โหลดแอป Love Alarm มาไงกิวซิกนะคะที่เข้าใจว่าเป็นของนางเอกนะคะก็ยิ้มดีใจมากค่ะนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรต่อค่ะแล้วก็ปล่อยให้กิวซิก happy ดีดาเดินกลับไปซ้อมเทควันโดต่อในโรงเรียนนะคะนางเอกกับพระเอกก็ได้เจอกันบ้างนะคะแต่นางเอกก็คือหลบหน้าพระเอกค่ะไม่กล้าสู้หน้าจนพระเอกนะคะที่รู้ทันนางเอกที่กำลังเดินหลบเขาอยู่นะคะกำลังเดินลงไปที่ทางลงบันไดพระเอกก็ได้เดินไปดักหน้านางเอกไว้ค่ะทำไมถึงหลบหน้าฉันล่ะหรือว่าเธอเขินนางเอกก็ไม่ตอบค่ะเบือนหน้าหนีแหม พระเอกที่เห็นก็ยิ้มพอใจมากเลยค่ะเดินเข้าไปขอเบอร์นางเอกทันทีแบบลุกแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแต่นางเอกก็ปฏิเสธไปค่ะตอนนี้ยังไม่ได้นะพระเอกก็งงนางเอกค่ะทำไมอ่ะแล้วเขาต้องรออีกนานแค่ไหนนางเอกก็ตอบกลับไปค่ะว่าฉันยังมีเรื่องที่ต้องจัดการก่อนก็คือนางเอกอาจจะไปบอกเลิกกิวซิกก่อนนะคะคือเหมือนถ้าให้เบอร์ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าตัวเองแอบมีกิ๊กอะไรประมาณนั้นอยู่นะคะก็คือทำถูกแล้วแหละแต่ไม่ถูกที่ไปจูบกันก่อนหน้านี้นะตัดมาทางด้านกึนมีนะคะวันนี้เธอก็ได้โหลดแอป Love Alarm มาจ้ากะอวดเพื่อนๆนะคะว่าพระเอกจะต้องชอบเธอแน่ก็ได้ยืนรอพระเอกที่กำลังเดินอยู่ทางเดินนะคะเข้ามาในรัศมี10 เมตรของกึนมีและปรากฏว่าแอปของกึนมีก็ดังขึ้นจริงๆค่ะมีคนแอบชอบคุณอยู่หนึ่งคนเพื่อนๆเธอที่เห็นกลับไม่เชื่อเลยนะคะพระเอกรู้จักกับเธอแล้วหรอถึงจะมาชอบเธอได้น่ะกึนมีก็พออกพอใจมากค่ะตอบกลับไปว่าคนพวกเดียวกันก็จะดึงดูดกันเข้าหากันแบบนี้แหละคือแบบมั่นใจมากจ้าแต่ความมโนก็ต้องหยุดลงนะคะเมื่อเพื่อนอีกคนของเธอดันบอกกับเธอว่าเมื่อวานนี้พระเอกโดนอาจารย์บอกให้ปิดแอปตอนอยู่ที่โรงเรียนนะเพราะว่ามันเสียงดังรบกวนคนอื่นน่ะแล้วก็หันไปชี้พระเอกที่กำลังเดินไปไกลแล้วเธอดูสิขนาดพระเอกเดินไปตรงนั้นที่มีผู้หญิงเยอะๆยังไม่มีเสียงแจ้งเตือนอะไรเลยพูดแล้วนะคะกึนมีก็เริ่มน่าเสียเลยค่ะแล้วอันนี้ของใครและภาพก็หันไปที่หนุ่มเนิร์ดนะคะที่เดินออกมาจากหลังต้นไม้เพื่อนๆและกึนมีที่เห็นถึงกับช็อกเลยค่ะอมกหลังจากนั้นนะคะกึนมีก็ได้เข้ามาหลบอยู่ในห้องน้ำค่ะไม่กล้าสู้หน้าเพื่อนเลยอุตส่าห์ไปขิงใส่ตั้งนานส่วนหนุ่มเนิร์ดนะคะที่รออยู่ด้านนอกห้องน้ำนะคะก็ส่งข้อความหาเธอที่อยู่ข้างในค่ะว่าเขาดีใจมากเลยนะที่ได้บอกความรู้สึกดีๆให้กับกึนมีได้รู้และเขาเองอ่ะก็มีของที่อยากจะให้กึนมีด้วยหลังเลิกเรียนมาเจอกันที่สวนหลังโรงเรียนด้วยนะกึนมีที่อ่านข้อความอยู่นะคะถึงกับขนลุกเลยค่ะจนสัญญาณ Love Alarm นะคะก็ได้หายไปค่ะกึนมีที่เปิดประตูออกมาก็ไม่พบกับหนุ่มเนิร์ดแล้วนะคะกำลังจะลบแอปทิ้งแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าโหลดไว้เพื่อจะหลบหนุ่มเนิร์ดดีกว่าขำแรงนี่แอปรักหรือแอปหลบวะเนี่ย ตัดมาที่นางเอกค่ะที่นั่งรอกิวซิกอยู่สวนหลังโรงเรียนนะคะบังเอิญเจอเข้ากับหนุ่มเนิร์ดพอดีก็เลยนั่งรออยู่ด้วยกันรออยู่นานมากนะคะแต่กิวซิกก็ไม่มาสักทีแต่ที่ไหนได้กิวซิกไปหาพระเอกที่ห้องค่ะที่กำลังเก็บของเตรียมกลับบ้านแล้วก็วิ่งเข้าไปอย่างเกรี้ยวกราดค่ะในรูปนี้คือนายหรือเปล่าพระเอกก็หันไปดูค่ะเป็นรูปที่เขาจูบกับนางเอกนะคะพระเอกก็ตอบกลับแบบหน้านิ่งไปค่ะว่าถ้าใช่แล้วจะทำไมหรอพูดจบนะคะก็โดนกิวซิกฟาดหน้าไปหนึ่งทีแบบกระเด็นไปเลยค่ะพระเอกที่โดนต่อยนะคะก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรค่ะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าต้องโดนแบบนี้พระเอกที่สภาพเละเทะไปแล้วนะคะกำลังจะโดนกิวซิกจัดต่อฮยยงนะคะก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยห้ามไว้ทันค่ะแต่ก็โดนหนักร่วมด้วยไปอีกคนแหมใครจะไปสู้กิวซิกได้หนุ่มสายดำเลยนะขอบอกแล้วก็ตัดมาที่หนุ่มเนิร์ดที่นั่งรอกึนมีอยู่นานมากเหมือนกันนะคะก็ได้หันไปถามนางเอกที่นั่งอยู่ว่ากึนมีไม่ได้มาหรอหรือว่าเธอมาแทนกึนมีหรือเปล่านางเอกก็บอกไปค่ะว่าเปล่านะนายมีนัดกับเธอหรอจริงๆแล้วกึนมีกลับไปตั้งแต่บ่ายแล้วนะกึนมีไม่ได้บอกนายหรอหนุ่มเนิร์ดที่ได้ยินก็เศร้าเลยค่ะจริงๆฉันก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเธอจะไม่มาเพราะวันนี้ฉันได้บอกชอบเธอไปผ่านแอป Love Alarm สีหน้ากึนมีในตอนนั้นที่รู้ว่าเป็นฉันหน้าเธอดูแย่มากๆเลยล่ะแต่ก็แปลกนะที่ฉันยังชอบเธออยู่ฉันอยากจะเลิกชอบเธอจริงๆนะโจโจพูดแล้วก็ร้องไห้ออกมานางเอกก็สงสารเลยค่ะเดินเข้าไปปลอบอยู่ข้างๆจากนั้นค่ะหนุ่มเนิร์ดก็ได้ยื่นกล่องโทรศัพท์ที่กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์กึนมีให้กับนางเอกไปนะคะกึนมีอดค่ะนางเอกในตอนแรกนะคะก็ปฏิเสธไปค่ะฉันรับไว้ไม่ได้หรอกแต่หนุ่มเนิร์ดนะคะก็ยืนกรานว่าจะให้ไปค่ะหรือว่าเธอจะโยนทิ้งไปก็ได้นะเพราะมันไม่จำเป็นสำหรับฉันแล้วพูดแล้วก็ยื่นกล่องโทรศัพท์ให้นางเอกแล้วก็เดินจากไปตัดมาที่ฝั่งพระเอกค่ะที่ fight กันเสร็จนะคะสภาพฮยยงกับพระเอกก็คือดูไม่ได้เลยค่ะพระเอกที่ยืนหมดสภาพอยู่ข้างๆก็ถามฮยยงไปอีกรอบค่ะว่าฮยยงไม่ได้ชอบนางเอกจริงๆหรอและรอบนี้ฮยยงก็ตัดสินใจตอบค่ะแบบอ้อมๆว่าก็เพราะนายชอบนางเอกอยู่ไงพระเอกที่ได้ยินก็ถึงกับมองหน้าเลยค่ะเฮ้ยแค่ฉันจูบเธอครั้งเดียวไม่ได้แปลว่าเขาจะชอบนางเอกนะแต่ฮยยงก็หลุดขำค่ะบอกต่อไปว่าไม่ได้ชอบบ้าเลยล่ะนายออกอาการสักขนาดนี้ก็คือประมาณว่าแบบพระเอกยอมโดนต่อยจากการที่เขาไปจูบนางเอกนะคะขนาดนี้ยังไม่ยอมรับอีกพระเอกก็เลยได้ตัดจบบอกข้อเสนอไปค่ะว่างั้นให้แอป Love Alarm เป็นตัวตัดสินกันไหมล่ะขึ้นอยู่กับนางเอกเลยว่าจะเลือกใครแอปใครดังก็คนนั้นแหละได้นางเอกไปพูดจบนะคะฮยยงก็ได้ทำการโหลดแอป Love Alarm มานะคะแล้วก็ตามมาที่ฝั่งนางเอกนะคะเธอก็ได้โหลดแอป Love Alarm มาเช่นเดียวกันค่ะและขณะที่นางเอกดาวน์โหลดแอปอยู่นะคะเธอก็ได้ไปเจอคลิปข้อความในกลุ่มห้องเรียนของเธอเป็นคลิปพระเอกกับกิวซิกมีเรื่องกันนะคะนางเอกก็ไปหากิวซิกทันทีเลยค่ะที่กำลังซ้อมอยู่ในห้องชมรมเทควันโดนางเอกก็ได้ทำการบอกเลิกกิวซิกไปนะคะกิวซิกก็ทำใจไม่ได้ค่ะฉันชอบเธอจริงๆนะโจโจแต่นางเอกก็ยื่นแอปของเธอให้กิวซิกดูค่ะว่าของเธอก็ไม่ดังเหมือนกันถึงเราจะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะขอบคุณสำหรับที่ผ่านมานะกิวซิกพูดแล้วก็เดินจากไปส่วนกิวซิกนะคะก็ทั้งโมโหแล้วก็สับสนค่ะทั้งๆที่ชอบนางเอกอยู่แต่ทำไมแอปถึงไม่ดังการรักกันมันเป็นยังไงวะเนี่ยนางเอกที่กลับบ้านมาก็โดนกึนมีที่บังเอิญหันไปเห็นโทรศัพท์ใหม่ที่นางเอกถืออยู่นะคะก็ได้ทักถามนางเอกไปค่ะว่านางเอกไปได้เครื่องใหม่มาได้ยังไง เธอไปขโมยมาหรอ นางเอกก็ตอบความจริงไปค่ะว่าได้มาจากหนุ่มเนิร์ดเขาไม่ได้ใช้แล้วก็เลยให้ฉันมา กินมีนะคะ พอได้ยินชื่อหนุ่มเนิร์ดก็ไม่ได้ถามอะไรต่อค่ะ แล้วก็เดินออกไป เสียดายละสิ และเช้าวันต่อมาที่โรงเรียนนะคะ จู่ๆภาพถ่ายของพระเอกกับนางเอกที่จูบกัน ก็โดนโพสต์ลงในเพจค่ะ แพร่กระจายทั่วโรงเรียนเลยนะคะกึนมีที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับขึ้นเลยค่ะ ตามไปเอาเรื่องนางเอก นี่แกจะเอาของที่เป็นของฉันไปถึงเมื่อไหร่กันฮะ แล้วก็ดึงกระชากผมนางเอกอย่างแรงนะคะ โทษนางเอกที่ Love Alarm พระเอกไม่ดัง คือมันใช่ไหมเนี่ยกึนมี ฉันจะบอกทุกคนเรื่องเกาะเชจู แล้วก็เรื่องพ่อแม่ของแกในวันนั้นด้วย นางเอกที่อย่างนั้นนะคะ ก็ทนไม่ได้ค่ะผลักกึนมีล้มลงไปนอนกับพื้น เธอมันไม่ใช่คนแล้วกึนมี แล้วก็กำลังจะเดินออกไป แต่กึนมีก็ตามกระชากผมนางเอกกลับมาตีกันต่อค่ะ และใครนะคะที่สงสัยว่าพระเอกในตอนนี้อยู่ไหนทำไมถึงไม่มาช่วยนะคะ ก็คือนางยืนดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆนะคะ น่าด่าไหมเนี่ย ส่วนกึนมีกับนางเอกนะคะ ที่ตีกันไปตีกันมา ครูโฮมรูมก็ได้เดินเข้ามาห้ามไว้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนในห้องของนางเอกก็ซุบซิบกันใหญ่เลยค่ะ ส่วนเพื่อนที่ว่าสนิทของนางเอกนะคะ ตอนนี้ก็คือเมินใส่จ้า ไม่ได้อยู่ข้างนางเอกเลย คือสงสารนางเอกในตอนนี้มากๆเลยนะคะ นางเอกที่กำลังเศร้าหนักมากนะคะ จู่ๆพระเอกก็เดินเข้ามาค่ะ ยื่นมือไปหานางเอก ส่งมือเธอมาสิ นางเอกก็มองหน้าเลยค่ะ หันไปถามพระเอกว่าทำไมล่ะ พระเอกก็ตอบกลับหน้านิ่งไปค่ะว่า ก็ฉันอยากจับ และคือคนในห้องก็พากันอึ้งเลยค่ะ พูดเสร็จนางเอกก็จับมือพระเอก เดินออกไปข้างนอกด้วยกัน และ Love Alarm EP 2 ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวตอนต่อไป ก็สามารถกดติดตามที่ปุ่ม Subscribe ด้านล่างเลยนะคะ ไว้เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย